สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับที่เขารับชมช่องสุทธิวัฒน์นะครับเมื่อนี้พาพี่พาน้อง พาพ่อพาแม่ครับมาอัปเดตราคา งัวอยู่ตลาด แยกการช่างครับ อำเภอกันทรลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษครับเมื่อนี้เป็นวัน เสาร์ที่ สิบเก้า กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ งัวแม่ลูกครับ งัวเล่งัวสาวงัวทองครับไทกี่เฮ้าครับหลากหลายครับมื้อนี้งัวผู้นี่ครับเหมาะๆเลย เอาฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับ ลุยเลยครับ บักเทิกตัวไหนครับบักเทิกตัวนี้
สี่สิบสาม
สี่สิบสามครับบักเทิกมาหมออีกตัวหนึ่ง โครงสร้างดีครับหน้าตาบักเทิก สี่หมื่นสามพันบาทนะครับความสูงบ้านเมตรสี่สิบนะครับ ตัวน้อยแล้วครับตัวไหนครับนี่ ตัวน้อยเท่าไหร่พ่อ
หน่อยมันไปกับแม่มันสิ
อ๋อขายไปแล้วบ่
หมอแม่มันทันได้
แม่นไปใส่ละตัวนี้อ๋อแม่ลูกเท่าไหร่ครับพ่อ
นี่เลยแม่มัน แม่รู้มันแปดพันสองแปด
แม่ลูกสองหมื่นแปดพันบาทลูกตัวเถิกนี่ครับ ความสูงลูกประมาณแปดสิบเซน แม่ประมาณเมตรเศร้าหานะพ่อเนาะเอาประมาณนี้
เออเออ
แม่ลูกสองหมื่น
แปดพัน
สองหมื่นแปดพันบาทครับแม่ลูกสองหมื่นแปดพันบาท เป็น
โน่น
งัวกระโดนงัวไทยกี้เฮ้านี่ครับตัวนี้แม่นบ่พ่อเหลือตัวละเอียดของพ่อ
ตัวนี้พ่อแม่
เหลืออีกตัวครับ
พูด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 เรือต้อง
ตัวขาวพุ่นบ่
ตัวขาว
ตัวขาวพุ่นตัวขาวเท่าไหร่ครับพ่อแม่สาวบ่
สี่หมื่นหกพันห้า
ตัวขาวนี่บ่หรือตัวพุ่น
ตัวตัวแดง
ตัวแดงนี่สี่หมื่นหกพันห้า นี่ครับ สี่หมื่นหกพันห้านะครับผสมยังพ่อ ผสมยังครับ
เขาว่าเนี่ยพวกสื่อว่าเนาะเขาว่าสมสามเดือน
ครับเขาว่าผสมสามเดือนผสมโต
ผสมโตครับ
นี่ครับ ความสูงแม่นั่นประมาณเมตรสามสิบห้าบวกนะครับ สี่หมื่น
เออสี่หมื่น
สี่หมื่นสามบ่พ่อ
อ๋อสี่หมื่นหกหกพันอ่ะ
สี่หมื่นพอดี สี่หมื่นหกพันห้านะครับ เป็นว่าผสมแล้วสามเดือนเป็นแม่สาวท้องแรก
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาเพิ่นจักหน่อยนึงครับนี่ครับ หน้าตาเพิ่นสี่หมื่นหกพันบาทพอเพิ่นว่าเอา หน้าตา อาจสิบ่ละเอียดปานใดก็ขออภัยไปก่อนอีกนะครับเด้อนี่ครับ ลำตัวอีกด้านหนึ่งนะครับลำตัวอีกด้านหนึ่ง กกหางช่วงท้ายครับ กกหางช่วงท้ายพอบอกเบอร์โทรไว้นะครับ เบอร์โทรมีบ่ครับ
มันมีอยู่แล้ว
จำได้ป่ะครับ
หัวเบอร์เธอเจ้าของจำบ่ได้เอาเบอร์โทรผู้ผู้มานำกัน
จำเบอร์โทรมาได้
นี่นี่เอา ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามศูนย์สี่
ศูนย์สี่
เก้าแปดหนึ่งเจ็ดหก
เก้าแปดหนึ่งเจ็ดหกเอาครับขอบคุณครับพ่อ แม่ลูกครับแม่ลูกเล่แม่ลูกเท่าไรพ่อ
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด
แม่นห้องดอก
แม่ลูกสี่หมื่นเจ็ดพัน ลูกแกะหรือลูกงัวนี่พ่อ
ลูกงัวลูกงัว
<laughs> ลูกแกะหรือลูกงัวนี่ครับ
ลูกงัว
ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้เนาะพ่อเนาะ
แม่นตัวผู้
นี่ครับ โอ้ว่าแม่นลูกแกะ
มันออกไหมยังตันได้พ่อสิบมือดอก
<laughs> นี่ครับ ครับ
ไอ้นั่นเจ็ดแปด
แม่ลูกสี่หมื่นเจ็ดพันบาท
แม่นห้องดอก
ห้องสี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับหน้าตาลำโตเพิ่นความสูงแม่ประมาณเมตรสามสิบแปดบวกนะครับ ลำโต กำลังกำลังดูดนม นี่ครับกำลังดูดนม แม่ลูกสี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
แม่นห้องยังทันได้ขาย
เพิ่นได้ลูกยักตัวแล้วพ่อ
ลูกแรกเลย
ลูกแรกเลยบาทนะครับลูกแรกสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเหลืออีกตัวพ่อแม่นเบิดบ่
แม่น บ่นี่แหละของพ่อกับม้วนนี่
แม่ลูก ครับแม่ลูกกันนี่บ่เลือดแม่เดียว
ตัวนั้นกับแม่ลูกสามโต้สามโต้
นี่บ่ครับ อ๋อโคมนี่
แม่นสามโต้ในห้อง
นี่ครับตัวนี้แม่ลูกเพิ่นบ่เท่าไรครับพ่อแม่ลูกโคมนี่
แม่น ตัวนี้สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นสี่ห้อง
สามหมื่นสี่พันบาท
แม่นห้องห้อง
นี่ครับห้องสามหมื่นสี่พันบาทห้องไว้
แม่น
กับตัวน้อยบ่พ่อแม่ลูก
เออ
อ๋อ แม่ตัวเดียวตัวเถิกตัวนั้นบ่พ่อ
ตัวตัวถึก บ่พี่
ตัวดีตัวเล่
สามหมื่นสาม
ตัวนี้สามหมื่นสาม
แม่น
โอ้นี่ครับห้องซื่อๆงวดจักเดือนละพ่อนี่
ห้อง ยังจะได้ขายได้ห้องห้อง ในเราแปดแปดเดือน
ครับหน้าตาดีนะครับเนาะนี่ครับหน้าตารอ
แม่น แม่นเราแปดเดือนอยู่
นี่ครับเล่น้อย ความสูงมันเมตร
เอออยู่หันละ
ครับเมตรนิดๆนะครับ
เม็ดนิดๆแม่น
นี่ครับ เท่าไหร่พ่อเล่เฮา ตัวนี้
ตัว ตัวนี้ห้องสามหมื่นสาม
สามหมื่นสามบอกเบอร์โทรไปก่อนนะพ่อเอา
ฮะ
เบอร์โทร
บ่ฮู้ซ้ำเลขโทร
<laughs> อยู่อำเภอใดพ่อ
นี่สี่แยกประจาน
ซีเรียกบรรจาน
แม่น
นี่ครับเอาเลขพ่อจำมาได้
บ่
เอาครับขอบคุณครับพ่อว่าเป็นยังครับ
เอาละ
เอาว่าเป็นยังครับขอบคุณครับขอบคุณครับเสียดายได้เนาะพ่อเนาะขอบคุณครับ เอานี่ครับเบิ่งแกงบักเถิกตัวแรกเท่าไหร่พ่อนี่ตัวนี้ สองหมื่นสามพันห้านะครับตัวนี้นะครับ ครับ ตัวเลขเท่าไหร่ครับพ่อ
สามปัญหาคือกันสองหมื่น
ราคาเดียวกันสองหมื่นสามพันห้าสูงประมาณเมตรเมตรสิบนะครับเมตรกว่าๆนะครับสองหมื่นสามพันห้าซ้ำกันเหลือสองตัวบ่พ่อ เหลือสองตัวครับเล่เทิก กับหัวไทยเฮานะครับ สองหมื่นสามพันห้า นะครับลำตัว สองหมื่นสามพันห้านะครับเหมาะ <laughs> ว่าถึงปีแล้วพ่อนี่
ปีกว่านี่ละ
ปีกว่าๆเอานะครับบอกเบอร์โทรให้พ่อ จำเบอร์โทรได้ป่ะพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกหกเก้า
หกหกเก้า
ศูนย์หกสามศูนย์
ศูนย์หกสามศูนย์นะครับโยมเพื่อได้พ่อ
อยู่ในกันทรลักษ์
กันทรลักษ์เข้าครับขอบคุณครับเอามาเหมาะเลย นี่ครับ แม่ลูกนี่ครับ
แม่ลูกตัวนี้
ลูกตัวเทิกนะครับ
ลูกตัวเถิก
ราคาเท่าไหร่พ่อ
ค่าเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับแม่ลูกนี่ครับลูกตัวเทิกงามๆเลยโอ้นี่ครับ
เลย
เนื้อหนังดีๆนี่ครับเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
แม่
นี่ครับ เพิ่นได้ลูกตัวครับแม่นี่
แม่ลูกสองตัว
ลูกสองตัวความสูงแม่ประมาณเมตรสี่สิบได้อยู่ครับ นี่ครับ ห่วงลูกแน่ลูกกำลังดูดนมอยู่นี่ครับ ลูกตัวเถิกสีสันดีแห้งนะครับ ลำตัวเหมาะๆนะครับแม่ลูกเจ็ดหมื่นห้าพันบาท โคมได้อีกพ่อแนะนำ
ผม
แม่ลูกกันบ่ครับ
แม่ลูกคือกัน
แม่ลูกลูกเล่
ลูกเล่หกหมื่นห้าตัวนี้
นี่ครับ เท่าไหร่พ่อ
หกหมื่นห้าพัน
หกหมื่นห้าพันบาทนี่ครับเพิ่นได้ลูกตัวพ่อแม่นี่
ตัวลูกแรกเลยตัวนี้
ลูกแรกคือกันนี่ครับลูกเล่ลูกเล่ย่างไปพุ่นแล้ว <laughs> นี่ครับลูกตัวเถิกเนาะพ่อเนาะ
ตัวเถอะ
นี่ครับลูกเพิ่นลูกตัวเถิก เอานี่ครับแม่ลูกลูกเล่ลูกแรก แม่นี่สูงประมาณเมตรหน่อยสูสีเมตรสี่สิบห้าถึงเมตรห้าสิบครับ นี่ครับรับตัวยาวดี ยาวขาแข็งดีสูงดีนี่ครับ
ฮะ แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูก <laughs> นี่ครับ
ลูกสามหมื่นหก
ของพ่อเบิดเลยยกแก่งเลย
ตัวนี้ตัวนี้สามหมื่นสี่พันห้า
นี่ครับ ตัวนี้ก็แม่ลูกครับ
บอบอ
มอแมน
ตัวนี้มันเป็นตัวนี้แม่เดียว
แม่เดียวเท่าไหรครับพ่อ
อ่าตัวนี้สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองพันบาทยังไม่ได้ผสมบ่พ่อ
ยังโอ้ยตัวนี้ผสมเลย
ผสมโตหรือผสมหลอดพ่อ
ผสมโต
ผสมโต เจ็ดจักเดือนเนาะพ่อ
ได้สี่เดือนกว่า
สี่เดือนสี่หมื่น
สี่หมื่นสองพัน
สองพันบาทนะครับความสูงมันเมตรสี่สิบห้ากันนะครับหน้าตา เป็นในลูกตัวพ่อประมาณ
ตัวนี้ลูกประมาณสามโตตัวนี้
ลูกประมาณสามตัวนะครับ ตัวเถิกกินอันนี้อยู่นี่นะพ่อ
อ่าตัวเถอะตัวนี้สามหมื่นสี่พันตัวนี้
สามหมื่นสี่พันบาทครับบักเถิกตัวนี้นะครับ สามหมื่นสี่พันบาทกำลังกินอาหารอยู่ อาหารเสริมให้กิน <laughs> นี่ครับโก๊กค้างช่วงท้ายเพื่อนบักเถิกเข้า นี่ครับตัวแม่ม่านสี่เดือนนะพ่อเนาะตัวนี้นี่ครับเหมาะๆเลยโก๊กค้างช่วงท้ายเพื่อนนี่ครับ เอาละเอียดจังไรครับขอไปพี่น้องไปก่อน <laughs> อาจจะบ่ละเอียดปานไหนนี่ครับ ม้วนนี่กับแม่นเบิดพ่อ
แม่นครับ
พอได้ครับแบบนี้สิ
ตัวนี้สามหมื่นห้าตัวนี้แยกลูกออกละ
สามหมื่น ครับเป็นงัวแยกลูก
แยกลูกละ
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
สามหมื่นห้า
โค้งเฮาเมตรสี่สิบหากันนะครับแม่นี่ แยกลูกไปนี่ครับ สามหมื่นห้าพันบาทนะครับเอาตัวต่อไปแล้วพ่อแบบนั้น
ตัวนี้สามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นสี่พันครับตัวนี้นี่ครับสามหมื่นสี่พันบาท นี่ครับ แม่นแม่ลูกอยู่บ่ครับนี่
แม่บ่บ่แม่นตัว
มอแมนตัวนี้ตั้งหากบ่นี่
ตัวนี้ตั้งหาก
อ๋อตัวนี้ตั้งหากแม่นกันบ่
แม่น
เท่าไดครับบักเทิกเฮา
ตัวนี้ สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันบาทนี่ครับบักเทิกตัวนี้สองหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ทุกตัว
ได้ได้ต่อรองได้ทุกตัว
นี่ครับ ต่อรองได้ทุกตัวนี่ครับตัวดำนะพ่อตัวผุนเนี่ย
ตัวนั้นตัวนั้นสามหมื่นสามพันห้า
สามหมื่นสามพันห้าตัวแม่ลูกสุดท้ายแล้วพ่อแม่นบ่
โอ้ลูกโอ้ตัวนั้นบ่แม่นลูกตัวนั้นแม่ห้างตัวนั้น
แม่ห้างเอา
อ่า
ตัวนั้นตัวหน่อยว่าแม่ลูก
ตัวแม่ลูก
<laughs> แม่ห้างตัวได้พ่อ
แม่ห้างสองหมื่นเจ็ด
แม่ห้างสองหมื่นเจ็ด
อืม แม่แยกลูก
แม่ห้างนี่สองหมื่นเจ็ดพันบาทเนี่ยครับแม่ห้างสูงวันเมตรสามสิบห้าตัวหน่อยเท่านั้นพ่อ
ตัวหน่อยหมื่นสอง
หมื่นสอง
เออจะถือตัวหน่อยหมื่นสอง
<laughs> นี่ครับ เอาไฟมักแม่ห้างแม่ไม้มีเบิด
หาแม่ห้างนี่นี่
มีแม่ลูกแม่ห้างแม่ไม้
นี่แม่ห่างแม่ไม้นี่
มีตัวเถิกนะครับมีครบวงจร
ครับ
เอาบอกเบอร์โทรไว้นะพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองแปดสอง
สองแปดสอง
ศูนย์แปดห้าหก
ศูนย์แปดห้าหก
นายห้อยแวด
ครับพ่อทวนอีกครั้งหนึ่งนะพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดสอง
ครับพ่อ
ศูนย์แปดห้าหก
ครับพ่อ
นายห้อยแวดมะลิวงศ์
ครับ จากอำเภอใดพ่อ
จากอำเภอกันทรลักษ์
ครับเอาครับขอบคุณครับนะครับหมอหมอเลยเอามีครบวงจรเลยแม่ห้างแม่ไม้แม่ลูก ลูกเถิกลูกแม่ครับขอบคุณครับพ่อ แม่ลูกนะครับเบิ้งโคมแม่ลูกเท่าไรครับแม่ลูกเฮา
แม่ลูกเปิดหกหาครับ
หกหมื่นห้าพันบาทได้ลูก
ลูกลูกตัวสอง
ลูกตัวที่สองลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ตัวเมียครับ
นี่ครับ ลูกตัวเมียครับ
ตัวแม่ตัวแม่
แม่ลูกหมอหมอสีสันดี นี่ครับลูกตัวเมีย นี่ครับ แม่ลูกลูกตัวที่สองนี่ครับความสูงแม่บ้านเมตรสามสิบห้านี่ครับ เอาประมาณนะครับเด้อนี่กกข้างช่องท้ายเพิ่น นี่ครับ ลูกว่างดูดนมเลย อีกตัวแล้วครับเท่าไรเนาะ
ตัวนั้นอยากสี่หมื่น
สี่หมื่น
ครับงัวสาว
หัวสาวนะครับ
บามันเบิ้งคุณหาง
อยากสี่หมื่นบาทนะครับ อันนี้อยากสี่หมื่นบาทครับลำโต ลำโตดีความสูงประมาณเมตรสามสิบบวกนิดๆเท่ากันประมาณเมตรสามสิบนะครับกกหางโคตรหาง กกหางจังไรเครื่องดำดี พ่วงหางนี่ครับ สี่หมื่นบาทตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวทุนครับ สี่หมื่นครับอีกตัวหนึ่งนะครับหน้าตาเพื่อน สี่หมื่นบาทเดี๋ยวยางเบิ้งหัวก่อนครับแป๊บนึงนี่ครับสี่หมื่นบาทครับอีกตัวหนึ่ง
เอาน้ำเสียว่านเขานั่นไปเอาสองตัวคนนี้
ครับ นี่ครับ สี่หมื่นบาทครับหน้าตาเพื่อนรับตัวนี่ครับ โคกหางช่วงท้ายหน้าตาสี่หมื่นบาทผสมยังครับแม่นี่ ยังไม่ได้ผสมนะครับเนาะ
พร้อมผสมแล้วกำลังได้แก้ว
นี่ครับ พร้อมผสมยังไม่ได้แขวนี่ครับสี่หมื่นบาท ว่าสิเบิ้งถ่ายจังหน่อย <laughs> ไปทางคนนี้ละ เดี๋ยวเบิ้งกกหางช่วงท้ายเพิ่นจังหน่อยหนึงครับนี่ครับ นี่ครับกกหางช่วงท้าย นี่ครับเหมาะเลยเอาลำตัวดีความสูงประมาณเมตรสามสิบห้าบวกขึ้นกันนี่ครับลำตัว เอาเผื่อมีผู้มักนำ ตัวนี้แม่นเนาะครับเนาะเอานี่ครับมอแมน บอกเบอร์โทรไว้นะครับ
ครับเบอร์เก้าเหรอครับศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
เก้าสองสี่ศูนย์
เก้าสองสี่ศูนย์นี่ครับ
มาจากเครื่องในเครื่องใน
เครื่องในเฮาจังหวัดอุบลเฮา
ครับผมว่านี่ก็ ผ่านท่านนี่แหละไปเอาน้ำผมสองตัว
เอาครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาไปต่อครับขอบคุณครับ
ครับผม
เอานี่ครับแกงบักเทิกเท่าได้พอบักเทิกเฮา
สามหมื่นสามพันห้าครับ
สามหมื่นสามพันห้านี่ครับสูงประมาณเมตรสามสิบห้าบวกกันนี่ครับประมาณนี่ครับเด้อสามหมื่นสามพันห้าตัวนอนนี่ละพ่อมันลุกอยู่บ่นี่ ตัวนี้
ตัวนอนมันยังเหลืออยู่
เท่าได้พ่อ
สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพันบาทนี่ครับความสูงกับสิใกล้เคียงกันเนาะพ่อเนาะนี่ครับกับตัวยืนเท่าได้พ่อนั่น
ตัวนั้น สามหมื่นหกพันห้า
สามหมื่นหกพันห้านะครับต่อรองได้ทุกตัวนะพ่อเนาะนี่ครับตัวยืนอยู่นี่คือกันสูสีกันความสูงความหนาสามหมื่นหกพันห้าสูงประมาณเมตรสามสิบห้ากันนะครับหน้าตารับตัวตัวเทิร์กนั่นแม่นี่บ่ อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งนั่น
อ๋อ
แม่นแม่นครับอันเดียวกัน
ของเจ้าเท่าไหร่เนาะครับ
อันเดียวกันเลย
อีกตัวหนึ่งราคาเท่าไหร่
อ๋อ ตัวหนึ่งราคา หกพันห้าซ้ำกันครับ
อ๋อราคาสามหมื่นหกพันห้าซ้ำกันนะครับ ทั้งสามสี่ตัวเลย ราคาสูสีกัน พอมีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
อ้าว
ทวนอีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่หกศูนย์สาม
สี่หกศูนย์สาม
หนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสามอยู่อำเภอใดพอ
อำเภอคูขันครับ
อำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษเฮาครับขอบคุณครับนะครับ บักเทิกแก่งบักเทิกเฮาต่อรองได้ทุกตัวนี่ครับเดี๋ยวเบิ่งบักเทิกอีกครับนี่ครับ เบิ่งรายละเอียดจักหน่อยหนึงครับนี่ครับแต่ละตัวเฮานี่ครับ บักเทิกเหมาะ สามหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับเบอร์โทรเบอร์เมื่อกี้ครับนี่ครับลำตัว หน้าตาลำตัวคนขาแข็งนี่ครับ บักเทิกเหมาะๆเอาเพื่อมีผู้มักซื้อไปคูนไปเลี้ยงนี่ครับ โกกหางช่วงท้ายเพิ่นนี่ครับ เอากระสิบประมาณนี้ครับเด้ออาจสิบ่ละเอียดก็ขออภัยไปก่อนครับขอบคุณครับนี่ครับเหมาะๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องให้น้ำเนื้อนะครับนะครับ แยกการช่าง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเฮาก็มีทุกวันเสาร์ครับมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ